สวัสดีครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ผมตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้คนกำลังเริ่มมากันเยอะเลยนะฮะ อ่า ตอนนี้ขายได้กี่บาทเนี่ยอากาศเย็นครับอากาศเย็นมีลมด้วย น่าจะสอ เท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ ตอนนี้ห้าโมงเอ้ยไม่ถึงไม่ถึง ตอนนี้สี่โมงกว่านะครับสี่โมงกว่า ยอดขาย จากค่าเช่าสองร้อยกว่าบาทนะได้สองร้อยกว่าบาทแล้วเดี๋ยว เอ่อ กำลังคนกำลังเริ่มนะคนกำลังเริ่มมาแล้วนะครับกำลังเริ่มมา การจัดร้านก็วันนี้ผมไม่เอาเต็นท์มานะผมลมแรงผมขี้เกียจกาง แล้วก็มี ใครกางก็ต้องหาอะไรมาถ่วงนะเพราะลมแรงนะดูดิ ผมก็จัดร้านตามแบบง่ายๆฮะง่ายๆ มีทั้งคือเขารู้อยู่แล้วว่าผมผมตั้งตรงนี้นะครับ ก็อ่า นี่ฮะผมเน้นที่ไอ้หน้าร้านมันเกะกะเกะกะหน่อยนึงก็คือให้มัน เห็นเป็นแบบว่าเฮ้ยอะไรให้เขาสงสัยเฮ้ยอะไรวะมันหล่น นะครับ นะฮะ นะฮะ ตรงนี้นะฮะเนี่ยหน้าร้านจะเป็นลักษณะอย่างนี้ พอดีวันนี้มันมีร้านข้างๆเขา อาจจะบังหน่อยนึงแต่ว่าไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร เท่าที่ถ้าแสงไปนะครับ ก็ ผมก็ใช้เนี้ย ลำอ้อยนะยาวๆเนี่ยมัดนะฮะขึง ห้อยไฟมาตรงนี้เลยนะครับ มันไม่มีอะไรยากเลยถ้าเราจะทำนะเอาไงก็ได้ขอให้มันพอมองเห็นร้านเรานะครับ สีทึบหน่อยแต่ว่าจริงๆมันมันมันเหลืองนะฮะ สีทึบไปหน่อย สีในโทรศัพท์นะมันค่อนข้างทึบ มันจะ drop มันจะ drop ไปเหมือนเหมือนสอง stop นะฮะ มันจะ under ลงไปนะมันจะ under ลงไปนะฮะ ถ้าเป็นเหมือนกล้องนะก็ อ่าลด อ่าลด ไอ เอส โอ นะถ้าถ่ายรูปก็ลดลดค่า ไอ เอส โอ ค่าค่าความไวแสงลงไปนะฮะมันจะมืดลง drop ไปสอง stop นะฮะ มันจะเห็นสีเป็นสีเอ่อ สีอ้อยอันนี้มันเหลืองแป๊ดแหละแต่ว่ามันจะมันจะ drop ไปสอง stop ก็จะมันค้ำๆลงนิดนึงนะครับ นี่ฮะ คั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ คั้นก็อยู่ในนี้ อยู่ในนี้นะครับ วันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละมันไม่ใช่น้อยนะครับเนี่ยเพราะวันนี้ผมไม่เอาถังเขียวมาผมเอาถังใหญ่มาเลยนะครับ ถังใหญ่ที่สุดที่ผมมีนะฮะ ร้อยลิตรนะครับร้อยลิตรถังร้อยลิตร ประมาณนี้แหละอากาศอย่างนี้ก็ จากประสบการณ์ที่ขายมานะ <laughs> ถ้าคั้นเยอะเดี๋ยวมันจะเหลือนะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน แต่ผมก็เตรียมแผนสองนะถ้ามันไม่พอก็ ดูเชิงมันไม่พอก็เนี่ยฮะ ผมเตรียมมาอยู่นะ เตรียมลำมาแต่ยังไม่ได้ได้ปอกเลยนะ <laughs> เอามาเป็นงั้นแหละฮะ เอานี้ให้มันหมดก่อนอากาศแบบนี้ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับ คนก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะคนเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ร้านประจำนะร้านซูชิแล้วก็ร้านลูกชิ้นทิพย์นะครับข้างผม ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นร้านหอยแครงแต่แกไม่มาหลายอาทิตย์แล้วเป็นเดือนแล้วแกไม่มานะครับวันนี้ก็มีร้าน ขนมจีบร้านน้ำร้านน้ำปั่นมาลงแทนนะฮะ ผมก็ผมก็จะแอบอยู่ตรงนี้นะครับ เดือนที่ห้านะเข้าสู่เข้าสู่เดือนที่ห้าที่หกแล้วเดี๋ยวนะกรกฎาคมสิงหาเออ อ่าใช่ฮะเข้าสู่เดือนที่ห้าเต็มๆแล้วนะครับ กลางๆเดือนนี้ก็จะห้าเดือนเต็มนะที่ผมขายครับผม
ขวดหนึ่งค่ะ
ขวดใหญ่เหมือนเดิม
ค่ะ
ครับ
ไม่เอาหลอดใส่นี่เลย
ไม่เอาหลอด ไม่เอาหลอดไม่เอาน้ำ <laughs> ครับ
นี่ค่ะ ใส่นี่เลย
ขอบคุณครับ ครับ ก็ลูกค้าประจำนะฮะเป็นลูกค้าประจำที่อุดหนุนผมตลอดนะครับ แกจะไม่เอาหลอด ไม่เอาถุงก็คือให้ใส่ถุงที่แกมีอยู่เลยนะครับ ลดโลกร้อน คึกคักอยู่ครับวันนี้เหมือนจะคึกคักอยู่เต็มทุกล็อกนะฮะ วันนี้เต็มทุกล็อก ไม่มีล็อกไหนว่างเลยนะครับ คนก็พอสมควรเหมือนกันนะครับคนก็พอสมควร เอา เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนไหมประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะ อัปเดตบรรยากาศให้ดูนะครับ คือผมเอาสะดวกผมนะ ผมไม่ได้จัดร้านที่มันว่าดูดี perfect อะไรมากมายนะฮะก็ตามบริบทพื้นที่ตามบริบทที่ผมมี งานงานรีบนะผมจะเป็นงานรีบ เน้นสะดวก ตรงจุดนะครับ สะดวกตรงจุดแต่ถ้ามันคือมันทำได้ดีกว่านี้แหละนะฮะมันทำได้ดีกว่านี้แน่นอนนะครับขนาดป้ายผมยังแบบบ้านๆเลยนะฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ กระดานก็ไวนิลทำดีๆ ป้ายเนี่ยผมผมไม่รีบนะผม ผมว่าผมฐานลูกค้าผมมีแล้วนะ ฐานลูกค้าผมมีผมผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องป้ายเท่าไหร่แต่ว่าจะทำแน่นอนนะครับผมยังออกแบบ ยังออกแบบอยู่ <laughs> ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาแบบไหนทีให้มันใช้ในครั้งเดียวนะ อาจจะเพิ่มโต๊ะนะเพิ่มโต๊ะมาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ขนาดทำขนาดป้ายให้มันสัก สองเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวยังตัดสินใจอยู่นะครับ โต๊ะผมตอนนี้มันเมตรยี่สิบไง เนี่ยโต๊ะตรงนี้มันเมตรยี่สิบเพราะนั้นเดี๋ยว มันต้องดีไซน์ดีๆนะต้องดีไซน์ดีๆแล้วก็ภาพมันมีลิขสิทธิ์ นะภาพมันมีใน ในเอ่อเน็ตแต่มันมันมีลิขสิทธิ์ผมไม่ผมไม่ผมจะไม่เอาภาพที่มันติดลิขสิทธิ์นะถึงติดลิขสิทธิ์จะต้องซื้อนะซื้อใน Shutterstock นะครับ หรือไม่งั้นก็ทางร้านถ้าทางร้านที่ออกแบบป้ายเขาร้านไม่นิ้วนะถ้าเขาซื้อแบบถูกลิขสิทธิ์มานะ อ่าคือซื้อมาเลย มาจากชัตเตอร์เว็บไซต์ Shutterstock นะครับผมก็จะ อันไหนที่มันถูกลิขสิทธิ์ผมจะมาใช้นะครับ คือทุกอย่างมีลิขสิทธิ์นะครับทุกอย่างมีมีคุณค่านะทุกอย่างมีคุณค่า ทุกๆอย่างนะครับมีลิขสิทธิ์มีคุณค่าถ้าเขา สงวนลิขสิทธิ์นะแต่ถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่สงวนลิขสิทธิ์เราก็เอามาใช้ได้นะเพราะฉะนั้น กฎ กฎระเบียบมีถามว่าผมจะ ผมจะก๊อปปี้มาเลยก็ได้ไหม ได้ถามว่าได้ได้แต่ว่า ผมเคยพูดไว้ว่าจริยธรรมนะครับ จริยธรรมกฎหมายบ้านเมืองมีกฎหมาย กฎระเบียบมีแต่จริยธรรมสำคัญกว่านะครับไม่มีใครบอกผมนะแต่ผมนึกสำนึกได้เองนะฮะ ผมสำนึกได้เองทุกคนก็ควรมีนะครับเรื่องของการก๊อปปี้อะไรต่างๆนะฮะ ภาพแต่ละภาพบางอย่างถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์ไม่เป็นไรนะแต่ถ้ามีลิขสิทธิ์เราก็ควรจะจ่ายเงินให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งมันก็เป็นมันเป็นผลพลอยได้ในการที่เขาเสียเวลาในการ ถ่ายภาพเสียเวลาในการที่คิด ในการดีไซน์ในการ ดีไซน์มันออกมานะดีไซน์ รูปโลโก้ลำอ้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ผมอ่ะผมอยากถ่ายเองด้วยนะผมอยากถ่าย ถ่ายลำอ้อยเองแล้วก็จัด เป็นภาพของผมเองอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวดูก่อนเอาภาพที่ผมถ่ายเองด้วยแล้วก็ภาพที่ ที่เอ่อไปซื้อใน Shutterstock ด้วย เดี๋ยวคิดดูก่อน ถ้าถ่ายเองแล้วมันสวยผมก็ไม่ต้องซื้อแล้วผมก็จะมีภาพของผมเองนะครับ ก็ใช้กล้องดิจิตอล ดี เอส กล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับถ่ายสวัสดีครับ
สามขวดห้าสิบ
สามขวดห้าสิบครับ มันมันโดนความเย็นแล้วมันจะดำนะมันจะคล้ำหน่อยไม่เป็นไรรสชาติเหมือนเดิม รสชาติเหมือนเดิม อันเหลืองคือหีบเมื่อกี้
อันนี้ทำไมไม่ดับ
หีบเมื่อกี้
จะเอาใหม่ได้ไหมอะคะ
ใช่ ได้ฮะ มัน มันจะเหลือนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ ตลาด
มันจะค้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ครับ ซ้อนถุงไงช่วยผมหน่อย มันจะค้ำไปเรื่อยๆ ครับ ห้าสิบบาทนะครับ ครับผม ครับ ขวดกี่ขวดฮะ สองขวด นึกว่าใครถ่ายรูป ใครมันนึกว่าใครถ่ายรูปแป๊บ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  โอเคโอ้คลิปนี้เก้านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อนถ้ารูปใน Shutterstock มันไม่ถูกใจ นะครับแต่ดูแล้วแหละนะมันมันสวยนะครับเอาขวดเล็กขวดใหญ่ฮะ ขวดเล็กใช่ไหมครับนะครับ แต่แก้วยี่สิบบาทครับ เอาขวดเดียวนะ ไม่เป็นไรครับเอาเลย สิบบาท ขอบคุณครับ โอ้ยพูดไม่จบสักทีนะครับก็ได้ก็ดีนะมีลูกค้ามาเข้า Shutterstock นะครับ ถ้า Shutterstock ไม่ถูกใจ ก็จะถ่ายเอง ถ่ายเองก็ จัดมุมสักหน่อยจัดมุมจัดแสงเช้าๆนี่กำลังดีเลยจัดบิว background ดีๆนะครับ foreground background ดีๆเดี๋ยวคอยดูฝีมือนะ เดี๋ยวคอยดูฝีมือการออกแบบการถ่ายภาพของผมนะ ไม่ได้คุยนะแต่จะทำให้ดูว่า มันสามารถ เราทำได้นะเราทำได้ในการถ่ายภาพที่จะ หาหน้าชัดหลังเบลอนะเราทำได้นะครับ ใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ กล้องดิจิตอลนะครับเป็นเซ็นเซอร์กระจกนะครับเป็นเซ็นเซอร์กระจกสะท้อนนะครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะมันจะแตกไปเรื่องไปเรื่องกล้องดิจิตอลไปอีกนะเพราะนั้น เอาบรรยากาศประมาณนี้นะครับบรรยากาศประมาณนี้คนค่อนข้างคึกคักนะครับ อะไรที่ผมทำได้อะไรที่ผมมีความรู้นะผมจะพูดแล้วก็จะ นำเสนอลงไปในใน YouTube นะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นอ่า เป็นสิ่งที่ผมทำแล้วถ้าเกิดคนอื่นเห็นว่ามันมีประโยชน์มันไปต่อยอดได้ก็ หรือเป็นข้อควรระมัดระวังว่าไม่ต้องไปทำแบบผมอะไรอย่างเงี้ยก็นำไปใช้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปถัดไปนะฮะตอนนี้ก็ สามร้อยนะสามร้อยกว่าบาท โอเคครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ